นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธุรกิจติดดาว
สนับสนุนโดย อนันตรารีสอร์ทสปา งาน Home Electric Cooling Fair 17-26 เมษายนนี้ที่ Paradise Park และเมกาบางนา ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในทุกบ่ายวันศุกร์กับดิฉัน ลูกหนูพิมพัทราอ่วมพลอย และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับในช่วงธุรกิจติดดาววันนี้ คุณบูจันจิราไตรรัตน์รังสี จะไปติดดาวให้กับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่ศรีวัน จากสูตรก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแท้ที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณแม่ พัฒนาสู่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกึ่งสำเร็จรูป และผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเพื่อเพิ่มความสะดวกในการพกพา และสร้างศักยภาพในการส่งออกแถมยังต่อยอดธุรกิจแฟรนไชส์ที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจ และสามารถเติบโตในตลาด AEC ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ธุรกิจติดดาววันนี้นะคะ เรามากันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เมืองแห่งประวัติศาสตร์ เมืองแห่งรุ่งอรุณนั่นเองค่ะ ที่สุโขทัยมีเรื่องราวน่าสนใจมากมาย รวมไปถึงเรื่องของอาหารค่ะ ซึ่งวันนี้บูจะพาคุณผู้ชมไปติดดาวให้กับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่ศรีวันค่ะ รสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือแค่ไหน คุณผู้ชมต้องตามบูไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้บูก็มาอยู่กับคุณพี่ศรีวันซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่ศรีวันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะทราบถึงที่มาก่อนการเริ่มต้นธุรกิจนี้เริ่มมาจากไงบ้างอะคะ
ค่ะ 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 เริ่มต้นธุรกิจมันก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องหลักๆเลยก็คือโรงงานทำก๋วยเตี๋ยว ตั้งแต่คุณแม่ก็ทำโรงงานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมา 50 กว่าปีละก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวรองลงมาคือน้ำซุป ทีนี้พอเราทำเรื่องเส้นเนี่ยจนเชี่ยวชาญนะคะ
อืม
เป็นผู้ผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ได้มาตรฐานมาก แล้วก็มานึกถึงการทำก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ก็ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมาทำก็ลองพัฒนาดูว่าเรามีเส้นดีแล้ว มีสูตรเด็ดด้วยมารวมกัน มันน่าจะเป็น product ที่ตอบสนองต่อความพึงพอใจของลูกค้าได้ดีทีเดียว
ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการตัดเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัดเส้นแล้วก็แพ็คแล้วที่เมื่อกี้เราเห็นกันตรงนั้นที่เป็นแผ่นแล้ว
โอ้โหด้านหลังเลยแบบว่า อ่า
พอเราอุณหภูมิเย็นลงแล้วเนี่ยเราก็จะมาที่ห้องนี้
ค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องตัด เสร็จแล้วก็แพ็ค ซึ่งกระบวนการตรงนี้เป็นกระบวนการสุดท้ายละก่อนที่จะส่งออกไปขาย
ค่ะ เห็นบอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวของแม่ศรีวันนุ่มด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเส้นเราเนี่ยจะเป็นเส้นที่มีคุณสมบัติหลักก็คือ มันจะเหนียวนุ่มแล้วก็ลวกเร็ว อันนี้คือสิ่งที่เราออกแบบมาแล้วก็ ทำเป็นนวัตกรรม โรงงานเราเนี่ยได้รางวัลนวัตกรรมหลายตัวนะคะ ตั้งแต่โรงงานที่ได้ HACCP GMP เราได้หมดเลย
ค่ะ
นวัตกรรมจาก NIA นะคะ แล้วก็การคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตัวผงสำเร็จรูปนะคะ ที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมเหมือนกัน
พอตัดเส้นให้ได้มาตรฐานตามที่ต้องการแล้ว
ค่ะ
ก็จะบรรจุในแพคเกจจิ้งซึ่งจะมีหน้าตาแบบนี้นี่เอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแพคเกจิ้งจะมีหลายแบบค่ะ ถ้าเป็นเส้นสดเราก็จะใส่แบบนี้นะคะ
อ่า
เป็นแบบนี้
โชว์ได้เลยค่ะ
อันนี้คือตลาดภายในประเทศนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็จะทำเป็นเส้นอบแห้งนะคะ ซึ่งกระบวนการการทำอบแห้งก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในเส้นอบแห้งของเราก็จะมีลักษณะไม่เหมือนใคร ก็คือเราเป็นเส้นตั้นสั้นตัดเสมอนะคะ
อืม
เพื่อให้สามารถใส่ภาชนะได้หลากรูปทรง
พี่สิวันคะนอกจากจะมีเส้นและบูเห็นในกล่อง
ค่ะค่ะ มีเส้นแล้ว ค่ะ
มีซองอะไรด้วยเล็ก
ค่ะอันนี้คือซองผงสำเร็จรูปในการทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ ถ้าเราเป็นแพ็คแบบนี้เราก็จะใส่ซองฟอยล์แบบนี้นะคะที่เรามีอีกตัวหนึ่งค่ะน้องบูเนี่ยเราก็จะออกแบบแบบนี้ให้เป็นซองสำหรับใช้งานกรณีที่ลูกค้าอยากจะนะคะ
ๆอืม อืม
เปลี่ยนเส้นไม่อยากทานเส้นเล็ก อยากทานเส้นที่เขาชอบ อาจจะเป็นเส้นหมี่เส้นใหญ่หรือมาม่าแล้วแต่
อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชมคะเห็นแล้วนะคะว่ากว่าจะมาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆแบบนี้ได้เขาต้องใส่ใจในทุกขั้นตอนรวมถึงการคัดเลือกข้าวสายพันธุ์ดีมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้าบูกับพี่ศรีวรรณค่ะ
ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปริมรสความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่ศรีวรรณต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ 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 เชิญค่ะ
ธุรกิจติดดาว